สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ นะครับ เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของฮาแลนด์กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไล่เลียงมีข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จนถึงตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็ยังมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ถ้างั้นวันนี้ผมก็ขออนุญาตรวบรวมนะครับ ไล่เลียงไทม์ไลน์ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้เนี่ยว่ามีนักข่าวคนไหนออกมาให้ข่าวกับฮาแลนด์กันบ้าง เอามาเรียงให้ได้ฟังกันเลยนะครับ ข่าวหลักๆที่ใหญ่วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฮาแลนด์เลยนะครับ แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อม session ล่าสุดของทีมของเราแมนซิตี้นะฮะ แล้วก็ความพร้อมบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆของเป๊ปก่อนที่จะเจอกับไบรตันในเกมค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะครับ จริงๆบทสัมภาษณ์เนี่ยผมพูดฉบับเต็มไปแล้วนะครับ แปลให้ฟังไปแล้วในไลฟ์เมื่อคืนนี้ใครอยากจะฟังแบบเต็มๆก็สามารถกลับไปย้อนฟังกันได้นะครับ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้น อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้า และก็สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิป ไม่อยากพลาดไลฟ์สดใน channel นี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะครับ ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วย ใครอยากจะเอาสินค้ามาโปรโมท tie-in อยากจะสนับสนุนคลิป สนับสนุนช่อง ก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงที่ contract ใต้ description ของทุกๆคลิปเลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย ไปเริ่มกันเลยกับความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้นะเอาภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของทัพเรือใบสีฟ้ามาฝากกันก่อน เป็น session ของเมื่อวานนี้วันอังคารที่ สิบเก้า นะครับ เปิดมาด้วยเบร์นาโด ซิลวา นะครับ แล้วก็แข้งชุดใหญ่หลายๆคนนะครับ กลับมาฝึกซ้อมกันแบบ เรียกว่าเต็มตัวแล้วนะครับ จริงๆน่าจะฝึกกันตั้งแต่วันจันทร์แล้วแหละนะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยเพิ่งออกมาจากทาง Official เป็น session วันอังคารนั่นเอง ก็มีเฟร์นันดินโญ่นะครับ นี่ข่าวดีของเรานะครับ รูเบน ดิอาส ก็เป๊ปก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่ากลับตั้งแต่หายเจ็บเนี่ย แล้วก็กลับมาฝึกซ้อมเนี่ย เขาก็ฝึกซ้อมได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาจังหวะที่คุ้นเคยของตัวเองในการเล่นได้แล้วนะครับ กลับมาเป็นเรียกว่าเกือบจะปกติแล้ว เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับรูเบน ดิอาส นะครับ แล้วก็ในเกมค่ำคืนนี้เจอไบรตันเนี่ยไม่แน่นะครับ อาจจะได้เห็นรูเบน ดิอาส ลงประเดิมสนามหลังจากหายเจ็บกลับมาก็เป็นได้ ริยัตมาเรสนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คาดว่าจะได้ลงในเกมเจอไบรตันค่ำคืนนี้เช่นเดียวกัน อิลคายกุโดกันด้วยนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บเข่า มานะครับในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองที่เราแพ้ลิเวอร์พูลนะครับที่เขาไม่ได้ลงและเป๊ปก็เปิดเผยหลังเกมว่าอิลคายกุโดกันนั้นมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับไม่แน่อาจจะสลัดอาการบาดเจ็บนะครับอาจจะดีขึ้นและ อาจจะได้ลงในเกมเจอไบรตันเช่นเดียวกัน ฟิลโฟเดนนะครับซินเชนโกเฟร์นันดินโญนะนี่ก็เป็นกุนซือของเราอย่างเป๊ปนะก็มาคุมการฝึกซ้อมด้วยตัวเองเหมือนเช่นเคยชอคันเซโลภาพนี้นี่โอ้โห หล่อเท่เหล่ท่อมากๆนะฮะ <laughs> สายน้ำนี่แบบ สวยงามนะฮะ เป๊ปกอร์ดิโอล่าก็กำลังสั่งการอย่างขมักเขม้นนะครับแล้วก็จอห์นสโตน นะก็เรียกว่าแข้งชุดใหญ่ทุกคนนะกลับมาแล้วนะครับมาฝึกซ้อมร่วมกันแล้วเควินเดอบรอยก็ลงสนามซ้อมแล้วนะแต่ว่าในเซตในภาพชุดนี้เนี่ยไม่มีแต่ว่าอีกชุดหนึ่งมีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ insert ออกมาให้ดูนะครับก็เควินเดอบรอยลงซ้อมนะครับลงซ้อมลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมปกติเลยนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นตัวจริง ไปดูในฝ้าฝั่งของการให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนะครับที่เป๊ปออกมา press conference ก่อนเกมผมยกมาคร่าวๆแล้วกันถึงประเด็นที่น่าสนใจนะที่เป๊ปตอบคำถามเมื่อคืนเพราะว่า ฉบับเต็มที่ผมแปลเนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับในไลฟ์เมื่อคืนถ้าใครอยากจะฟังแบบเต็มๆก็อย่างที่บอกไปสามารถย้อนฟังกันได้นะครับในคลิปไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ นะที่น่าสนใจเมื่อคืนที่เป๊ปตอบคำถามก็จะเป็นประเด็นเรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นแหละนักข่าวถามเป๊ปนั่นแหละว่า ได้ยินข่าวฮาแลนด์แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างเพราะว่าเมื่อวานมีการประโคมข่าวเกี่ยวกับฮาแลนด์ค่อนข้างหนักเป๊ปก็บอกว่าผมจะไม่ตอบคำถามนี้นะมันไม่มีคำตอบสำหรับคุณในคำถามนี้แล้วเขาก็ได้บอกว่ายังมีเรื่องอื่นนะครับที่เขาต้องคิดเกี่ยวกับฤดูกาลหน้าอีกนะครับไม่ใช่แค่เรื่องกองหน้าเท่านั้นยังมีเรื่องอื่นมากมายที่มันจะเกิดขึ้นในฤดูกาลหน้าให้เขาต้องคิด นะครับก็เหมือนแบบทำนองแบบตอบปัดๆไปอ่ะไม่อยากพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถามด้วยเขานักข่าวก็ถามต่อบอกว่า ฤดูกาลหน้าเนี่ย ต้องการกองหน้าคนใหม่ใช่ไหม นะเป๊ปก็บอกว่าตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่ในแผนการเล่นที่ไม่มีกองหน้านะครับแล้วก็เขาเองก็ไม่ได้คิดถึง เรื่องตลาดนักเตะมาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้มันมีงานแบบค่อนข้างยุ่งเลยให้เขาต้องคิดทั้งเรื่องการแข่งขันทั้งเรื่องการจัดการต่างๆนักเตะบาดจงบาดเจ็บพวกนี้เขาเลยรู้สึกว่าโอเคมันมีการแข่งขันที่เข้มข้นแล้วก็มีเรื่องให้เขาต้องคิดจนเขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องตลาดนักเตะเช่นเดียวกันอันนี้ก็ตอบปัดๆเหมือนกัน นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องคำถามเกี่ยวกับการจัดตัววันเสาร์เจอลิเวอร์พูลเนี่ยรู้สึกผิดหวังหรือเปล่าเป๊ปก็ตอบนะว่าไม่นะครับแล้วก็บอกว่ามีเหตุผลที่เขาต้องเลือกต่างๆนานาไปฟังเต็มๆได้ในไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับเลียมดีแลบนะว่าเป๊ปก็บอกว่าโอเคก็เริ่มกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับทีมชุดสำรองอยู่ชุดเยาวชน นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่าในซีซั่นนี้สำหรับดีแลปเนี่ยน่าจะยากแหละเพราะว่ามันถึงช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายที่ซิตี้ต้อง เล่นทุกเกมให้เหมือนนัดชิงดังนั้นดีแลปในการลงสนามให้กับซิตี้น่าจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเจ้าตัวอาจจะต้องรอโอกาสในซีซั่นหน้าเลยซึ่งซีซั่นหน้าก็อาจจะยากมากกว่าเดิมอีกเนื่องจากถ้าซิตี้เสริมฮาแลนด์เข้ามาทั้งมีฮูเดนอัลวาเรสเข้ามาอีกนะครับแต่เราต้องดูด้วยว่ามีใครออกไปบ้างนั้นในส่วนแนวรุก นะครับถึงจะกล้าพูดได้ว่าดีแลปจะมีอนาคตหรือเปล่าในถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้า นะครับก็ประมาณนี้ไปฟังเต็มๆกันได้นะครับในไลฟ์สดเมื่อคืนสำหรับบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะครับถ้าอยากฟัง นะฮะตอนนี้ก็ผมก็ยกมาเท่าคำถามที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจ นะครับไปต่อกันที่เรื่องหลักของเราเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเป็นข่าวใหญ่ข่าวหลักข่าวเดียวเลยในคลิปวันนี้นะครับที่เป็น เนื้อหายาวที่สุดเนี่ย นะครับผมก็จะไล่เลียงให้ฟัง ตั้งแต่ข่าวเมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้นะครับว่ามีใครออกมาบ้างสำหรับนักข่าวไปเริ่มกันที่คนแรกนะครับเมื่อวานนี้ นะครับเรียกว่าเป็นตอนค่ำๆของเมื่อวานนี้ นะครับก็มีการรายงานออกมาจากทาง ไมค์คีแกน นะครับไม่ใช่ค่ำของเมื่อวานนี้เป็นค่ำของวันจันทร์นะครับเป็นค่ำของวันจันทร์นะครับก่อนจะก่อนจะเช้าวันอังคารรายงานออกมานะครับก็เป็นทางไมค์คีแกนจาก Daily Mail ซึ่งหลายๆคนทราบอยู่แล้วนะครับทางไมค์คีแกนเนี่ยรายงานบอกว่าแบบ Exclusive เลยนะเขาบอกว่าแมนซิตี้ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเกี่ยวกับค่าเหนื่อยต่างๆกับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมจะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาให้กับดอร์ทมุนด์ทันทีนะครับแล้วก็มีตัวเลขกำกับมาด้วยเกี่ยวกับเรื่องค่าเหนื่อยที่ตกลงกันนั่นก็คือ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามที่แฟนๆได้รับทราบกันไปนะครับ นั่นแหละนั่นก็เป็นข่าวของทาง ไมค์คีแกนนะครับเขาบอกว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นเนี่ยตามข่าวเขาบอกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับภายในสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าราวๆนั้นถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ตามปกติ นะครับแต่ว่าที่มันรู้สึก ขัดขัดในใจผมแล้วก็แฟนๆหลายๆคนเนี่ย นะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับไม่ใช่เรื่องค่าฉีกสัญญานะค่าฉีกสัญญานั้นต้องจ่ายอยู่แล้วหกสิบสามล้านปอนด์แต่ว่าที่มันติดใจนั่นคือเรื่องของค่าเหนื่อย ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย ฟังครั้งแรกผมก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหตัวเลขนี้มันฟุ้งเกินไปนะครับเนื่องจากคนที่ได้สูงสุดในสโมสรเรามันคือเควินเดอบรอย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์เพราะฉะนั้นถ้าแมนซิตี้จะจ่ายให้ฮาแลนด์ ห้าแสน จริงๆต้องยอมรับความเสี่ยงในการที่เพดานค่าเหนื่อยพังแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า โอเค ทิศทางเนี่ยมันอาจจะมาทางซิตี้แหละตามที่เขารายงานแต่ว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยผมว่ามันยังไม่ใช่ตัวเลขนี้นะครับจากความรู้สึกนะครับแล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นด้วย พอไมค์คีแกนรายงานออกมานะครับ ก็มีสื่อแล้วก็เป็นนักข่าวสายแมนซิตี้ด้วยจาก สำนักข่าว Manchester Evening News อย่างสจวตเบรนเนนนะครับ ก็มารายงานเกี่ยวกับฮาแลนด์เหมือนกัน เขาบอกว่าแมนซิตี้นะกำลังใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ต้องการจะย้ายมาค้าแข้งที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียม โดยสโมสรแมนซิตี้นั้นยินดีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ แล้วก็ สำหรับเรื่องตัวเลขค่าเหนื่อยทางสจวตเบรนเนนก็ได้เกทับทางไมค์คีแกนเหมือนกันว่าไอ้ห้าแสนปอนด์เนี่ยนะมันมันไม่เป็นความจริง นะครับ อันนี้ก็ ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของผู้รับสารนะนะสำหรับคนดูข่าวนะครับว่าจะเลือกเชื่อฝั่งไหน แต่ผมเชื่อ ว่าส่วนมากเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนสจวตเบรนเนนแหละว่าไอ้ห้าแสนนี่มันเยอะเกินไป นะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางสจวตเบรนเนนก็ยังได้รายงานบอกว่าแหล่งข่าวที่เขารับทราบมา ที่ใกล้ชิดกับสโมสรเรอัลมาดริดที่เป็นคู่แข่งในการคว้าตัวฮาแลนด์กับเราเนี่ยนะครับสจวตเบรนเนนบอกว่าทางแหล่งข่าวของเรอัลมาดริดบอกว่าเรอัลมาดริดเองก็ยอมรับเหมือนกันว่าตอนนี้กำลังต่อสู้เพื่อแย่งตัวเออร์ลิงฮาแลนด์กับแมนซิตี้อยู่ แต่ยกให้แมนซิตี้นั้นอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่ามากๆเลยในการคว้าตัวฮาแลนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้ นะครับ ก็เรียกว่าทิศทางก็มาทางซิตี้เหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับไมค์คีแกน แต่แค่แย้งเรื่องตัวเลข ค่าเหนื่อย ห้าแสน เท่านั้นสำหรับทางสจวตเบรนเนนนะครับ ไปที่คนต่อไป นะครับ อันนี้เป็นของสจวตเบรนเนนนะครับ คนต่อไปเป็นทางเดวิดออนสตีนของทาง The Atlantic ยู เค ซึ่งเป็น tier หนึ่งเลยที่ออกมา เล่นกับกระแสข่าวของฮาแลนด์ นะครับ เขาบอกว่า ทางเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยได้ให้ green light นะครับ คือให้ไฟเขียว ที่จะย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน ฤดูกาลหน้า สำหรับออนสตีนยืนยันเพิ่มเติมนะครับ ถึงเรียกว่าความเชื่อ นะที่ว่าตัวแทนของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเบื้องต้น ย้ำนะว่าเบื้องต้นกับแมนซิตี้แล้วด้วยนะครับ ก็คือ ตัวแทนของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเบื้องต้นกับสโมสรของเราแล้วนะแต่ว่าเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้แบบ detail ลง detail กันขนาดนั้นแต่แค่เบื้องต้น นะครับออนสตีนบอกว่าอย่างไรก็ตาม เขายังเน้นย้ำว่าซิตี้นั้นยังมีงานที่ต้องทำก่อนที่จะสรุปข้อตกลงกับเออร์ลิงฮาแลนด์ให้ได้ เช่นการจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะแล้วก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับตัวแทนของนักเตะนะทั้งมิโนไรโอล่าแล้วก็อาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์รวมไปถึงรายละเอียดของสัญญาสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยนะครับและด้วยเหตุผลนี้ ออนสตีนบอกว่าสถานการณ์ของฮาแลนด์กับแมนซิตี้นั้นยังไม่ถือว่าปิดดีลและยังไม่สิ้นสุดนะครับงานเนี่ยยังต้องดำเนินต่อไปการเจรจาต้องดำเนินต่อไปนะแล้วก็หาที่สุดหา จุดปิดดีลกันให้ได้นะครับก็เรียกว่าทิศทางก็มาทางซิตี้นั่นแหละตามออนสตีนรายงานที่เป็นสื่อ tier หนึ่งนะครับก็รายงานมาทิศทางเดียวกับสองสื่อข้างบนว่ามาทางซิตี้เหมือนกันนะแต่ก็อันนี้เขาไม่ได้ลง detail เรื่องตัวเลขนะแล้วก็ไม่ได้แย้งทางไมค์คีแกนด้วยนะครับแต่แค่บอกว่าเงื่อนไขที่ตกลงกันได้เป็นแค่เงื่อนไขเบื้องต้นเท่านั้น นะครับออนสตีนก็ถือว่าเป็น นักสื่อข่าวผู้สื่อข่าวนะครับระดับ tier หนึ่งของ Athletic ยู เค นั่นแหละแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เป็น tier หนึ่งในสายข่าวของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าไหนๆก็ tier หนึ่งนะครับมันก็น่าจะเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนั่นเอง คนต่อมานะครับออนสตีนมาแล้วโรมาโน่ก็มาเหมือนกัน นะครับโรมาโน่ตั้งแต่เมื่อคืนนะออกมาพร้อมๆกับออนสตีนนะครับก็ทวิตลงใน account ส่วนตัวของตัวเองนะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้นั้นกำลังผลักดันข้อตกลงของเออร์ลิงฮาแลนด์ตามที่รายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการพูดคุยถึงข้อกำหนดและรายละเอียดส่วนตัวในการติดต่อกันโดยตรงนะครับซิตี้เป็นผู้นำในการแข่งขันและไม่มีปัญหาที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับดอร์ทมุนด์ แต่ข้อตกลงยังตกลงกันไม่เสร็จสิ้นอย่างเต็มที่การเจรจายังคงดำเนินต่อไปอ่ะอันนี้เหมือนเดวิดออนสตีนนะว่ามันยังแค่ตกลงได้กันแค่เบื้องต้นเท่านั้นยังต้องดำเนินการต่อไปในการเจรจาแล้วก็มาเมื่อเช้านี้ของโรมาโน่ก็มาอีกหนึ่งทีโรมาโน่บอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแมนซิตี้เนี่ย พาดหัวมาว่าข่าวเออร์ลิงฮาแลนด์นะเขาบอกว่าแมนซิตี้มั่นใจว่าข้อเสนอของพวกเขาคือข้อเสนอที่ดีที่สุดรวมถึงโครงการโปรเจกต์ของสโมสรค่าเหนื่อยแผนการของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วก็มุมมองของนักเตะด้วยนะครับเขาแมนซิตี้เชื่อว่าสโมสร ของของเราเนี่ยนะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ เป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดเหนือเรอัลมาดริดนั่นเอง แต่โรมาโน่รายงานบอกว่าแต่ซิตี้นั้นยังคงต้องดำเนินการเพื่อบรรลุข้อตกลงกับเออร์ลิงฮาแลนด์เนื่องจากยังไม่มีอะไรเสร็จสิ้นในการลงนามนั่นเองนะครับในการเซ็นสัญญาคว้าตัวงานยังไม่เสร็จนะครับดีลยังไม่จบยังไม่ได้ปิดดีลยังต้องเจรจากันต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้องรอความชัดเจนรอความคืบหน้ากันต่อไปนะครับสำหรับสาวกเรือใบสีฟ้าเหล่าซิติเซนทั้งหลายนะครับแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่า tier หนึ่ง สองคนออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทิศทางมาทางซิตี้เต็มๆเลยก็ยิ้มไว้ก่อนนะครับยิ้มไว้ก่อนข่าวเรื่องฮาแลนด์นะยิ้มแบบมุมปากเอาไว้ <laughs> ยิ้มมุมปากเอาไว้ก่อนนะตอนนี้มาทางทิศทางเราเต็มๆ ไปกันที่สื่อสุดท้ายนะครับผมเปิดเจอนะครับก็ เป็นสื่อของทาง The Times นะครับโดยนักข่าวที่รายงานข่าวนี้ก็เป็นทาง Paul Bullas นะครับก็ The Times เองก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งพอๆกับทาง Daily Mail นะอยู่ในระดับ tier เดียวกันนะก็คือ tier สามนั่นเองก็เขาพาดหัวว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นเลือกแมนซิตี้เหนือเรอัลมาดริดนะครับ แมนซิตี้นั้นหวังว่าจะเสร็จสิ้นการเซ็นสัญญากับเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยการจ่ายค่าฉีกสัญญา หกสิบสาม ล้านปอนด์หลังจากที่กองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้ระบุว่าเขาชื่นชอบนะครับแมนซิตี้มากกว่าเรอัลมาดริดนะครับในเรียลไทม์ปัจจุบัน อันนี้เป็นข่าวจาก The Times โดยเนื้อหาก็บอกว่าฮาแลนด์แจ้งกับซิตี้ว่าเขาเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะที่จะเข้ามาร่วมทัพเรือใบสีฟ้า แล้วก็เชื่อว่า ขณะนี้เนี่ยมีเพียงรายละเอียดเล็กน้อยระหว่างพวกเขา นะเท่านั้นที่ต้องจัดแจงนะครับเพื่อคว้าตัวแข้งชาวนอร์เวย์ซึ่งเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก หลังจากดีลของฮาแลนด์กับซิตี้นั้นก็มีการพัฒนาอยู่นะครับมีความคืบหน้าตามที่ได้รายงานกันไปนะครับดีลมันมีการขยับเขยื้อนก้าวไปข้างหน้านั่นเองโดยพอดีลมันเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยมันก็สามารถทำให้ซิตี้นั้นสามารถสรุปข้อตกลงต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับยกเว้นเรื่องของความคิดของนักเตะเท่านั้นนะที่อาจจะมีความล่าช้าต่างๆในการตัดสินใจนะครับอันนี้เป็นสื่อของ The Times เขาบอกมาอย่างนี้นะครับการมาถึงของฮาแลนด์เนี่ยจะทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นสิ้นสุดการ ค้นหากองหน้าของทีมหลังจากที่พลาดการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเอง ทาง The Times เนี่ยได้รายงานแบบ เหมือนจะ insight ไหมอะนะเขาบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยเคยทำข้อตกลงด้วยวาจานะครับเรียกว่าตอบรับด้วยวาจาปากเปล่าเนี่ยกับซิตี้หลังจากการประชุมเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับซึ่งเป็นการติดต่อโดยตรง นะครับแล้วก็มีการประชุมกันที่โมนาโกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเรียกว่าฮาแลนด์เนี่ยตกปากรับคำกับซิตี้ด้วยวาจาไปแล้วเมื่อการประชุมที่โมนาโกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นะครับนอกจากนี้นะครับทาง The Times ก็ยังได้บอกด้วยว่ามาดริดก็ยังหารือเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขค่าเหนื่อยต่างๆกับทีมงานของฮาแลนด์อยู่นะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะพอมีความหวังนะเนื่องจากฮาแลนด์เองก็ เรียกว่าก็อยากจะใช้ชีวิตในสเปนเหมือนกันนะครับแล้วเจ้าตัวเองก็มีอสังหาริมทรัพย์ที่ซื้อเอาไว้ในสเปนด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับซิตี้ของเรานั้นก็แจ้งกับฮาแลนด์ว่าเจ้าตัวนั้นควรจะเข้ามาร่วมกับสโมสรเรือใบสีฟ้าในตอนนี้แล้วหลังจาก ค้าแข่งกับเรือใบสีฟ้าเสร็จสิ้นตามสัญญาเนี่ยก็ค่อยย้ายไปที่เรอัลมาเรอัลมาดริดก็ได้นะครับตามทางเลือกในเส้นทางอาชีพที่เขาต้องการ นะครับซิตี้เนี่ยเชื่อว่าพวกเขาสามารถสรุปรายละเอียดของข้อตกลงกับผู้เล่นและก็ตัวแทนของฮาแลนด์เนี่ยได้ในเร็วๆนี้ และก็แหล่งข่าวของสโมสรอ้างว่าข้อเสนอสัญญาของพวกเขาจะไม่ทำลายเพดานค่าเหนื่อยในทีมนะครับอันนี้เน้นนะ The Times รายงานนะบอกว่า ค่าเหนื่อยที่ซิตี้จะยื่นให้ฮาแลนด์เนี่ยจะไม่ทำลายเพดานค่าเหนื่อยของทีมเพราะฉะนั้นจะไม่สูงกับกว่าเควินเดอบรอยแน่นอนโดย The Times บอกว่าฮาแลนด์เนี่ยจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ในระดับเดียวกันกับเควินเดอบรอยในฐานะหนึ่ง หนึ่งในผู้เล่นนะครับที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสร โดยเควินเดอบรอยน์นะครับได้รับค่าเหนื่อยอย่างที่ทราบกัน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทางเดอะไทม์ก็ยังได้รายงานบอกว่าค่าฉีกสัญญาที่ต้องจ่ายให้ดอร์ทมุนด์ หกสิบสาม ล้านปอนด์เนี่ย อันนี้ซิตี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องค่าคอมมิชชั่นนะมันอาจจะมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับในในในรายการที่ต้องจ่ายให้กับ ทางอาร์ฟิงเก้แล้วก็มิโนไรโอล่ารวมๆสองคนนี้แล้วเนี่ยน่าจะสามารถบรรลุ ข้อตกลงกันได้ด้วยมูลค่าประมาณสัก สี่สิบ ล้านปอนด์ในการจ่ายให้กับตัวแทนค่าคอมมิชชั่นต่างๆ สุดท้ายเขาบอกว่าทั้งซิตี้และเรอัลมาดริด ต่างพร้อมที่จะจ่ายโบนัส นะครับให้กับฮาแลนด์เหมือนกันคือ add โบนัสเข้าไปในสัญญานะครับถ้าหากนักเตะทำได้ตามเป้าหมายนั่นเอง แต่เป็นที่เข้าใจกันว่าค่าเหนื่อยในฝั่งของซิตี้ที่เสนอให้กับฮาแลนด์เนี่ยดูจะสูงกว่า ของฝั่งมาดริดอยู่เล็กน้อยนะครับนี่ก็เป็นข่าวของทาง The Times นะครับซึ่งผมคิดว่ามันให้รายละเอียด detail หลายอย่างค่อนข้างครบเลยนะทั้งเรื่องค่าเหนื่อยที่ไม่ทำลายเพดานนะครับเขาบอกมาว่าซิตี้จะให้อยู่ในระดับเดียวกับเควินเดอบรอยน์นะครับแล้วก็เรื่องค่าคอมมิชชั่นค่าฉีกสัญญานะรวมไปถึง add-on นะครับโบนัสต่างๆที่ซิตี้และมาดริดก็พร้อมจะยื่นให้กับฮาแลนด์ในสัญญาเช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็เป็นข่าวของทาง The Times และเป็นข่าวทั้งหมดของฮาแลนด์ที่ผมไล่เลียงให้ได้ฟังกันนะครับของทุกสื่อทุกนักข่าวเลยที่น่าเชื่อถือนะครับก็รอติดตามความคืบหน้ากันไปเรื่อยๆนะครับปิดท้ายกันที่ตารางการแข่งขันของค่ำคืนวันนี้นะครับตีสองตามเวลาประเทศไทยแมนซิตี้ของเราจะเปิดรังเหย้าเอติฮัดสเตเดียมรับการเยือนของเจ้านกนางนวลนะครับไบรตันนั่นเองโดยตอนนี้สถานการณ์ของเราอยู่ที่สองนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลเมื่อคืนเล่นเกมแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์แล้วถล่มไปเละเทะเลยนะครับ สี่ศูนย์ นะฮะแมนเชสเตอร์สีแดงเฉพาะกิจของผมนี่ลุ้นไม่ขึ้นเลย นะครับโดยเกมค่ำคืนวันนี้เชื่อว่า ทีมของเราน่าจะมีแรงกดดันประมาณหนึ่งเลยเนื่องจากต้องเป็นฝ่ายไล่ตามลิเวอร์พูลเขาบ้างแล้วนะครับแล้วก็จำเป็นมากๆที่จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อกลับไปยึดจ่าฝูง เหมือนอย่างเช่นเดิมให้ได้นะครับแล้วก็นำลิเวอร์พูลแต้มหนึ่งเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมรักของเราด้วยนะครับตีสองตามเวลาประเทศไทยคืนนี้มีไลฟ์หลังเกมนะครับอันนี้คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens วันนี้ของตะหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย